ดีเซล Firepump นะครับ อันนี้เป็นปั๊มหลักใช้ในการดับเพลิง ส่วนอีกปั๊มตัวหนึ่งเขาเรียกว่า jockey pump เป็นปั๊มรักษาแรงดันซึ่ง ส่วนประกอบของปั้มดับเพลิงนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มตั้งแต่ด้านดูดนะครับก็จะผ่านตัว gate valve แล้วก็ผ่านมาก็จะเป็น wye strainer นะครับสำหรับกรองกรองเศษวัสดุแล้วก็มี flex นะครับสำหรับลดแรงสั่นสะเทือนแล้วก็มี pressure gauge ด้านดูดแล้วก็ตัวปั๊มแล้วก็จ่ายมาก็จะมี pressure gauge ด้านจ่าย relief valve นะครับตัวนี้เป็นตัวรักษาแรงดันตัวนี้จะถ้าแรงดันเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ พี เอส ไอ นะครับก็จะ blow ทิ้งแล้วก็ check valve check valve ก็จะเป็นตัวกันย้อนกลับซึ่งแรงดันฝั่งนี้ก็จะเป็นแรงดันของระบบที่ไปใช้งานก็จะมี gate valve นะครับด้านจ่ายวันนี้ไว้สำหรับ service หรือ maintenance ตัวนี้ก็จะจ่ายเข้าไปกับ ท่อ main ดับเพลิงครับ อันนี้จะเป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์ของ jockey pump นะครับ แล้วก็จะมี sensing line เส้นหนึ่งนะครับ วิ่งไปจ่ายไป control นะครับ เป็นตัวสั่งโดยแรงดันนะครับ ก็จะเป็นตู้ jockey pump นะครับ ก็จะมีอยู่สาม สองโหมดด้วยกันครับ ก็จะมี manual off อันนี้ก็ auto auto เนี่ยตัว jockey pump เนี่ยจะ start stop เองตามค่าแรงดันที่เราตั้งไว้ ที่นี่เราจะตั้งให้มันสตาร์ทที่ร้อยสามแล้วก็ stop ที่ร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ แต่ถ้าโหมดอันนี้คือถ้า off ใช้งานครับแต่ถ้าโหมด manual ก็คือบิดก็คือ jockey pump ก็จะทำงานเลย อันนี้ถ้าเราบิดจ็อกกี้ทำงานเลย แต่ถ้าเป็น auto เนี่ยก็คือมันจะ start stop ตามค่าแรงดันสตาร์ทที่ร้อยสาม stop ที่ร้อยห้าสิบในกรณีที่ปั๊ม run แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ status เอ overload ก็จะแดงก็ฐานะที่ไม่เราก็ต้องมาก็ reset overload หลักๆจ็อกกี้ก็จะประมาณนี้ Firepump เนี่ยทำหน้าที่ในกรณีที่แรงดันเนี่ยมันตกลงไปต่ำกว่าที่ค่าที่จ็อกกี้เนี่ยมันจะรักษาไม่ได้ อย่างว่าเราไปเปิดใช้น้ำปริมาณมากๆในหัวจ่ายแรงดันในเส้นท่อก็จะตกลงมาเรื่อยๆ จนถึง ร้อยสิบ พี เอส ไอ Firepump ก็จะสตาร์ทถ้าอยู่ในโหมดของ auto นะครับ Firepump ก็จะสตาร์ทที่ ร้อยสิบ แต่ Firepump Firepump กับจ็อกกี้เนี่ยมันจะต่างกันก็คือ Firepump เนี่ย auto start แต่ manual stop นะครับก็คือ Firepump มันจะไม่หยุดเองจนกว่าคนจะมาบิด selector ให้อยู่ในตำแหน่ง off มันจะต่างกันกับจ็อกกี้ที่เนี่ยมัน auto start auto stop แต่ Firepump เนี่ยจะเป็น auto start manual stop นะครับต้องต้องพึงไว้ข้อนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราได้ยินเสียง Firepump สตาร์ทขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีคนเข้ามาตรวจสอบ หรือตรวจสอบพื้นที่ก่อนว่ามีการใช้น้ำจริงมีการเกิดเหตุจริงไหมถ้าไม่มีเราก็ต้องมา off ในส่วนของ Firepump นะครับ เพราะว่าไม่งั้น Firepump มันจะ run เองไปเรื่อยๆจนจน น้ำมันหมดหรือว่าน้ำในแท้ง หมดนะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องจนเครื่องของมันพังเอง เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเครื่องยนต์ในส่วนของ Firepump เนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่รักษา เขาจะไม่รักษาตัวของมันเอง คือตามกฎของมันคือมันจะไปใช้ในส่วนของแบบสองในการสตาร์ทได้ครับ ซึ่งดูจากตู้ control นะครับพี่ก็จะมีปุ่มสตาร์ทอยู่สองปุ่มถ้าในโหมดของ auto เอ manual นะครับ เราเราบิด selector มาที่ manual นะครับ แล้วก็เลือกสตาร์ทแบบหนึ่งแต่ในกรณีที่แบบหนึ่งมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราก็เลือกมาสตาร์ทได้แบบสองได้นะครับ เพราะว่าแบบเนี่ยแยกในส่วนของระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของระบบที่เป็น heat exchanger นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความร้อนโดยน้ำซึ่งระบบ heat exchanger เนี่ยจะรับน้ำมาจากด้านจ่ายของปั้มดับเพลิงวิ่งผ่านไอ้ชุดนี้เขาเรียกว่าชุด cooling loop cooling loop อันนี้ก็จะเป็นลายมันเป็น auto อยู่แล้ว ชุดด้านบนเนี่ยในกรณีที่ชุดด้านล่างเนี่ยมันไม่สามารถมันไม่สามารถใช้งานได้ครับเราสามารถเปิดไอ้ชุดบายพาสชุดบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชุดบายพาสเราดูยังไงว่า heat exchanger เราใช้งานได้ไม่ได้ เรามาดูที่ด้านจ่ายของตัวด้านขาออกของหม้อน้ำตรงนี้จะต้องมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาในกรณีที่ปั๊มสตาร์ทถ้าสมมติว่าน้ำไม่ไหลปุ๊บเราจำเป็นต้องใช้เราสามารถเปิดบายพาสสองตัวนี้ ให้น้ำอ่ะมันหล่อเลี้ยงไปก่อนส่วนลายข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นระบบ auto อยู่แล้วใช่ครับผมเป็นระบบเป็นระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์อันนี้เขาเรียกว่าเป็น engine box นะครับ panel ตัวนี้เราสามารถ control จากฝั่ง engine box ได้ในกรณีที่เป็น manual ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตู้หลักนะครับเป็น roller นะโหลด Firepump ตัวตัวตู้ตัวนี้หลักๆ เราจะให้ control จากตู้ main เพราะว่าตู้ main เนี่ยมันสามารถเลือกในส่วนของ auto ได้ manual ได้นะครับแต่ในกรณีที่ตู้นี้มัน fail นะครับ เราต้องจำเป็นที่จะต้องมายังไงก็ได้ ถ้ามันเกิดเคสจริงเราต้องสตาร์ทปั๊มให้ได้ใช่ไหมครับ เราก็เราก็ต้องมามาดูในส่วนของ เราต้องมาสตาร์ทที่ตัวไอ้ control box นะครับ ก็คือถ้าในกรณีที่เราจะสตาร์ทที่นี่ใช่ไหมพี่เรายก selector ครับ ยก selector ตัวนี้ขึ้นปุ๊บไฟสีแดงจะติดนะครับ สังเกตดูว่าน้ำหล่อเย็นที่จะเริ่มระบายแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันมันเลือกในส่วนของ manual mode แล้วก็เลือกสตาร์ทแบบหนึ่งหรือแบบสองได้เลย ได้เหมือนกันครับพี่ แต่หลักๆ ถ้าพี่ control ตัวนั้นแล้วไม่ติดอ่ะ ก็มา control ที่ตัวนี้
ตัวสำรอง
ใช่ครับพี่
main ใหญ่คือตัวนี้
นะครับ ก็จะมีรอบนะครับ มีชั่วโมงการทำงาน มี temp นะครับ แล้วก็มีโวลต์ของแบบหนึ่งแบบสองแล้วก็แรงดันของน้ำมันเครื่อง ในกรณีที่ที่ over speed ของรอบของเครื่องยนต์นะครับ มันก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัว reset ของ over speed นะครับ ในกรณีที่ over speed เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้ก็กรณีที่น้ำในพอน้ำในถังหมดปุ๊บปั๊มเราไม่มี load ใช่ไหมครับรอบก็จะสูงขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวสั่งปั๊มเราอยู่ได้ทีนี้มันจะมีถ้ามัน over speed ปุ๊บบอกไปเราก็มารีกลับมา มันก็จะ reset แล้วก็เราก็สตาร์ทใหม่ ถ้ามันเกินรอบปุ๊บเครื่องยนต์มันจะดับ มันเป็นการ save นั่นก็หมายความว่าน้ำในรอบเครื่องก็จะเพราะว่าใช่ใช่พี่เวลาพี่สตาร์ทใหม่พี่ก็ไปมาโยกแค่ selector นี่พี่มันเขียนไว้อยู่ แล้วก็พร้อมใช้งานในการสตาร์ทใหม่ ในตัวนี้อ่ะถ้าพร้อมใช้งานต้อง on ไว้ตลอดนะพี่แต่นี่คือใช่ให้ให้ให้ charger แบบใช้งานนะครับ ให้ charger เนี่ยคือตู้ control ใบนี้มันจะทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่สองลูกนี้ด้วย ทุกๆ สัปดาห์ที่ต้องมาดูในเรื่องของน้ำขังในพวกนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งตัวนี้มันจะมี charger ในตัวใช่ครับพี่แบบหนึ่งแบบสองในกรณีที่เราเข้าไปนวดนะพี่อันนี้ auto ก็ค่าตามแรงดันที่เราเซตไว้สตาร์ทที่หนึ่งร้อยก็ร้อยสิบครับพี่แต่ stop นี่ต้องเป็น manual เท่านั้นนะพี่พี่พี่ต้องพึงข้อนี้ไว้นะครับบางบางที่เห็นมันสตาร์ทแล้วไม่มีใครมาดูแลใช่แต่แต่ไม่ใช่ครับพี่ตัวถัดมาครับ status ของหลอดต่างๆอย่างตัวแรกพี่ low oil pressure ก็เหมือนกับรถยนต์เราใช่ไหมพี่ค่าแรงดันเกินปุ๊บก็จะ blow กลับในกรณีที่เราไม่ได้ไปเปิดใช้งานใช่ไหมครับเรามา test ประจำสัปดาห์เนี่ย เราสามารถ run ได้เลย น้ำก็จะ circulate กลับถังของมันเอง ที่ ร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ครับอยู่ที่ประมาณนี้เลย คือเราเราไม่ต้องไปกังวลว่าเวลาเรามา test ประจำสัปดาห์เนี่ย เราต้องไปเปิดปลายทางไหมอะไรพวกนี้ไหม
ที่ว่าแบบมันเอง
ใช่ มันจะ circulate กลับของมันเองเลยถัดมาก็จะมี check valve check valve ตัวนี้ก็คือ ถ้าเหนือจาก check valve ตัวนี้ไปเนี่ย ก็คือเป็นระบบแล้วในเส้นท่อของพี่ทั้งหมด สังเกตดูว่าแรงดันตัวนี้จะมี ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไว้ทำอะไร ไว้สำหรับ circulate เวลาเราสตาร์ทปั๊มเราดูว่าด้านดูดเท่าไหร่ด้านจ่ายเท่าไหร่